ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้นะเราจะพาคุณไปชมการรีวิว Ford Ranger 2026 กระบะขนาดกลางที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และในรุ่นปี 2026 นี้ Ford ได้ทำการอัปเกรดหลายอย่างให้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะมองหาความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด ภายในที่หรูหรา หรือสมรรถนะในการลากจูงที่ยอดเยี่ยม Ranger ใหม่ก็พร้อมตอบโจทย์ทั้งหมด เรามาดูกันว่าเจ้ากระบะคันนี้จะคุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายหรือไม่ เริ่มจากภายนอก Ford Ranger 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดัน และแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง F52 พร้อมไฟหน้า LED ทรง C-shape ที่ดูทันสมัยและโดดเด่น ฝากระโปรงหน้าเพิ่มเส้นสายที่คมชัด เสริมลุคให้ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กันชนหน้าถูกปรับใหม่เพื่อให้สามารถตัดลมได้ดีขึ้น และรองรับการขับขี่แบบออฟโรดในระดับที่สูงขึ้น ในแต่ละรุ่นย่อยจะมีการตกแต่งกระจังหน้าที่แตกต่างกัน ตั้งแต่แบบโครเมียมไปจนถึงแบบสปอร์ตสีดำ ล้วนล้อมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ 17 นิ้วในรุ่น เริ่มต้นไปจนถึง 20 นิ้วในรุ่นสูงสุด ทำให้เรนจะดูดีทั้งบนถนน และเส้นทางวิบาก บริเวณซุ้มล้อถูกขยายให้กว้างขึ้น ทำให้ตัวรถดูแข็งแกร่งและดุดันมากขึ้น ส่วนท้ายของรถมาพร้อมกับไฟท้าย LED และตัวอักษร Ranger ขนาดใหญ่ที่ประทับลงบนฝากระบะนะครับกันชนท้ายมีบันไดในตัวเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงและขนของเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Ford Ranger 2026 มีการปรับปรุงด้านความสะดวกสบาย และก็เทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือวัสดุแบบ Soft Touch ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย คอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่ใช้ระบบ Sync รุ่นใหม่ ล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียงสำหรับรุ่นท็อป จะได้หน้าจอมาตรวจดิจิตอลขนาด 12 นิ้ว ที่สามารถปรับแต่งข้อมูลการขับขี่ได้อย่างอิสระ เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี พร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้า มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศสำหรับเบาะคู่หน้า เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล ด้านเทคโนโลยีช่วยขับขี่ Ford Ranger 2026 มาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 320 องศา ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้น และปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านขุมพลัง Ford Ranger 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย เริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร EcoBoost Turbo 4 สูบให้กำลังประมาณ 210 แรงม้า และแรงบิด 30 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ถ้าต้องการพละกำลังมากขึ้น Ford มีตัวเลือกเครื่องยนต์ 2.7 ลิตร V6 Turbo คู่ให้กำลังประมาณ 315 แรงม้า และแรงบิด 400 ปอนด์2ดิฟุต ช่วยให้การเร่งแซงดีขึ้นและรองรับการลากจูงได้ดีขึ้น สำหรับสายออฟโรด Ranger Raptor มาพร้อมเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 เทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด 45 แรงม้า และแรงบิด 410 ปอนด์ฟุตพร้อม ช่วงล่างโฟกช่วยซับแรงกระแทกระบบกันสะเทือนแบบพิเศษ และยาง All Terrain เนี่ยที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ทางวิบาก โดยเฉพาะระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ถูกอัปเกรดให้ดียิ่งขึ้น สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบเช่น Normal Sport Tow Haul Mud Ruts Sand และ Rock Crawl ความสามารถในการลากจูงของ Ranger 2026 สูงสุดอยู่ที่ 7,500 ปอนด์ เหมาะสำหรับการลากรถพ่วงเรือหรืออุปกรณ์หนัก ส่วนความสามารถในการบรรทุกของอยู่ที่ 1,800 ปอนด์ ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการทำงานที่ต้องการความอเนกประสงค์ ด้านราคาของ Ford Ranger 2026 จะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ 32,000 ดอลลาร์ ประมาณ 1.15 ล้านบาทสำหรับรุ่น XL ซึ่งเป็นรุ่นพื้นฐาน รุ่น XLT ที่มีฟีเจอร์เพิ่มขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ 32,000 ดอลลาร์ ประมาณ 1.3 หมื่นล้านบาท ส่วนรุ่น Lariat ที่หรูหราขึ้นมาจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์ ประมาณ 1.5 ล้านบาท และสุดท้าย Ranger Raptor รุ่นสูงสุดที่เน้นการขับขี่แบบออฟโรด คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 52,000 ล้านดอลลาร์ประมาณ 2 ล้านบาท โดยรวมแล้ว Ford Ranger 2026 เป็นรถกระบะขนาดกลางที่ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน ภายในที่หรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัย และขุมพลังที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะต้องการรถกระบะสำหรับการทำงาน ขับออฟโรด หรือใช้ในชีวิตประจำวัน Ranger 2026 ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี แล้วคุณล่ะคิดว่า Ford Ranger 2026 เป็นกระบะที่คู่ควรหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราสำหรับการรีวิวรถใหม่ๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้า